สำหรับแบรนด์ที่มีชื่อว่า G-Skill หลายๆคนจะรู้จักกันดีในนามที่เขาผลิตนะครับแรมออกมาไม่ว่าจะเป็นแรม พี ซี Desktop Notebook หรือจะเป็นแรม MacBook นะครับเครื่อง Mac อะไรพวกนี้ แล้วเขาก็มีพวก Flash Card ด้วยฮะ เป็นเหมือนแบบ เอส ดี card อะไรประมาณนี้จากแบรนด์ G-Skill เอง แต่จริงๆแล้ว G-Skill ทำมากกว่านั้น G-Skill เขามีทั้งคีย์บอร์ด Gaming Mouse Gaming หูฟัง Gaming นะครับ แล้วก็เป็น Mouse Pad Gaming วันนี้หยิบมาแนะนำกันหนึ่งตัวนะครับ และก็คาดว่าอีกไม่นานนะฮะน่าจะมีเข้ามาขายหรือว่าจำหน่ายในบ้านเราอย่างจริงจังนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ดูกันก่อนเลยนะครับ ก็เป็น Mouse Gaming ตัวใหญ่หนึ่งตัวจากทาง G-Skill ซึ่งเท่าที่ผมได้คุยกับ G-Skill นะครับ แล้วก็ได้คุยกับตัวแทนที่จะนำเข้า G-Skill เนี่ยก็คือ ไอ ทรี นะครับหรือว่า ไอ สาม Distribution เขาบอกว่าราคาของ G-Skill ที่เป็น Gaming Gear เนี่ยราคาจะไม่สูง แต่ผมลองดู Material แล้วลองดูวัสดุที่ใช้ในการทำในการผลิตเนี่ยดูแล้วเฮ้ยจริงเหรอที่จะมาแล้วราคาไม่สูง เพราะว่าวัสดุที่เขาใช้นะฮะเป็นวัสดุที่ผมพูดได้เลย ดูดีนะครับ แล้วก็ดูแบบทนทานดูมีอะไรมากกว่าแบรนด์ที่ขายราคาสูงๆแต่ใช้วัสดุแบบคุณภาพต่ำซะอีก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูกันวันนี้คือตัวนี้นะครับ G-Skill เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดแปดศูนย์ Gaming Mouse นะมีข้อดีหลายๆจุดแล้ว Feeling เท่าที่ผมลองดูแล้ว ก็น่าจะถูกใจใครหลายๆคน ทีนี้รอแค่ว่าราคาที่จะขายในบ้านเราเนี่ยมันอยู่ประมาณเท่าไหร่ ดูกันครับ G-Skill เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดแปดศูนย์ Gaming Mouse ดีไซน์ของตัวเมาส์เนี่ยเขาจะเป็นเมาส์ที่มีขนาดไม่ใหญ่ นะครับไม่อ้วน ไม่อูมเอ๊ะยังไงไม่อูม ไม่อ้วนนะแล้วมันก็ไม่หนานะครับแล้วก็ดูออกจะเรียวๆด้วยซ้ำไป วัสดุที่ใช้จะมีทั้งพลาสติก นะครับที่เป็นบริเวณสัมผัสแล้วก็ base หรือว่าฐานด้านล่างจะเป็นอลูมิเนียมเนี่ยนะครับอลูมิเนียมเป็นอลูหมดเลย นี่แบบนี้อ่ะกลับมาดูด้านหน้าก่อน นะครับ เราเห็นมันเหมือนกับว่ามันแยกชิ้นส่วนกันใช่ครับ คลิกซ้ายคลิกขวาเนี่ยแยกชิ้นกัน palm rest แยกชิ้นกัน ปีกทางด้านซ้ายที่เอาไว้รับนิ้วโป้งสามารถถอดได้ซึ่งมันเป็น แม่เหล็ก เขามี accessory เป็น option เสริมมาให้ด้วย ฝั่งนี้ก็ถอดได้เช่นกัน นะครับแล้วเดี๋ยวมีมันเปลี่ยนเป็นอะไรยังไงรูปแบบไหนได้บ้างเดี๋ยวว่ากัน นะครับจะเป็นแบบนี้ ลองสังเกตดูเห็นไหมฮะอย่างที่ผมบอกว่ามันจะไม่อ้วนนะออกทรงเรียวๆด้วยซ้ำไปยิ่งถ้าเกิดถอดปีกนี้ออก คือดูแล้วแบบ มันเพรียวเลยแหละ นะเพราะฉะนั้น คนที่มือไม่ใหญ่มาก นะครับมือที่เป็นไซส์เล็กหน่อยเป็นมือผู้หญิงเป็น lady gamer นะครับเกมเมอร์สาวอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเหมาะ นะครับแล้วก็ผู้ชายหรือว่าคนที่มีมือขนาดกลางๆที่แบบมือไม่ได้อวบอ้วนมากอะไรขนาดนั้นน่าจะเหมาะนะครับกับ RIPJAWS ตัวนี้ RIPJAWS ที่ผมบอกคือมันเป็นชื่อซีรีส์เขานะครับ G.Skill RIPJAWS เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดแปดศูนย์ นะฮะ เรื่องของไฟครับตัวนี้จะเป็นไฟ อาร์ จี บี ตำแหน่งหรือว่าจุดที่แสดงสีไฟ คุณเห็นด้านข้างไหมครับ ที่เป็นขีดสามขีดเนี่ย จะมีทั้งสองฝั่งเลย นะครับจะมีทั้งสองฝั่งเลยที่เป็นไฟ บริเวณนี้ก่อน นะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ซึ่ง มันจะเป็นตำแหน่งเดียวกันกับตัว scroll wheel นะครับหนึ่ง สอง สามจุดนี้คือตำแหน่งเดียวกันที่สามารถปรับแต่งไฟ อาร์ จี บี ได้ และถัดลงมาครับตำแหน่งของไฟ อาร์ จี บี ตรงนี้ ก็สามารถปรับแต่งได้ และตรงตูดนี้ครับ Palm Rest โลโก้ G-Skill ก็สามารถปรับแต่งได้เหมือนกันเพราะเป็น อาร์ จี บี ทั้งหมด นะฮะ ทีนี้เรื่องของปุ่มครับเป็นแปดปุ่ม Programmable นะคุณจะเอาไปใช้งานกับเกมไหนอะไรยังไงจริงๆแล้ว น่าจะขึ้นอยู่กับความถนัดกันซะมากกว่าบางคนนะครับเห็น แบรนด์ผู้ผลิตทำแต่ละเมาส์ออกมาหรือว่าทำแต่รุ่นออกมาจะแบบเหมือนบ่งชี้ไปเลยว่าเป็นเมาส์สำหรับ เอ็ม เอ็ม โอ นะเป็นเมาส์ เอฟ พี เอส นะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมมองว่า จริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวปะวะบางทีก็ใช้เมาส์ตัวเดียวเล่นได้ทุกเกมเล่นได้ทุกแนวปะวะอะไรประมาณนี้ผมว่ามันแล้วแต่คนชอบมากกว่า นะครับเป็นคลิกซ้ายคลิกขวานะครับสองแล้วนะ scroll คลิก แล้วก็ปุ่มนี้ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าห้ ห้า คลิกนะครับเป็น Shift on the fly ก็คือสามารถไล่ไปเลยสำหรับการเปลี่ยนค่า ดี พี ไอ ซึ่งสามารถเซตได้ในซอฟต์แวร์ของ G-Skill สีแล้วนะครับ ทางด้านหน้า และทางด้านข้างฝั่งซ้าย บริเวณตัวตรงนี้ ที่เวลาอยู่ตำแหน่งเหนือนิ้วโป้งพอดีนะครับ ตึกตึก นะครับเป็น ห้า หก และทางด้านขวาของตัวเมาส์ก็เป็น เจ็ด และ แปด ทุกปุ่มสามารถเซตค่าได้ทั้งหมดเลยแล้วแต่เราชอบ ส่วนบริเวณ palm rest ที่ผมบอกครับตำแหน่งที่รับอุ้งมือ นะฮะ ไม่ใช่ soft touch นะครับ อันนี้เป็นออกแนวพลาสติกสีดำด้าน แล้วก็นวลนวลมือนะครับลื่นๆมือ ที่บอกว่ายกได้ แล้วก็ปรับขึ้นลงได้ อ่าให้ดูด้านหลังด้านล่าง มันจะมีตัวนี้มาให้นะครับ เป็นตัวไขหกเหลี่ยม และก็จะมีช่องตัวนี้ เป็นตัวเมีย อ่ะ เดี๋ยวผมลองคลาย ปุ๊บ มันก็จะยกขึ้นเห็นไหมฮะ วืบ วืบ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 ได้ราวๆประมาณหนึ่งเซน โอ้โหเกินว่ะ อ่ะประมาณหนึ่งเซนประมาณนั้นแหละ นะครับ ก็ห่างขึ้นพอสมควร แล้วก็ถ้าเกิด จะให้มันเตี้ยลง คุณก็ปรับได้แบบละเอียดเลย แบบนี้ อุ้ยหลุดหลุด อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการยกระดับของ palm rest ทีนี้ครับปีกที่ผมบอกว่ามันสามารถถอดได้นะครับ อันนี้คือทางด้านซ้ายของตัวเมาส์นะครับ และทางด้านขวาของตัวเมาส์ อันนี้จะมาในรูปแบบที่เป็นแบบ default จากโรงงาน ถอดได้ทั้งสองฝั่ง เป็นแม่เหล็กนะครับ คุณดึงออกได้เลย ดึงออกไปเลยสองฝั่ง นะฮะ คุณก็จะเป็นทรงนี้ นะ ทรงนี้เสร็จปุ๊บ เราสังเกตดีๆ จะมีเหมือนช่องอ่ะ มันว่างอยู่ เป็นแบบทรงกลมๆนิดนึง ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาให้ตัวนี้มาฮะ เป็นเหมือนตุ้มน้ำหนัก หนึ่งตุ้ม หรือว่าหนึ่งเม็ดเนี่ยหนัก สี่จุดห้า กรัม สามารถเพิ่มน้ำหนักเข้าไปได้โดยการที่คุณยัดมันเข้าไป อยู่ในนี้ นะครับ มันจะเป็นลูกยางรอบๆ มันแน่นอยู่แล้วแหละ ยังไงก็ไม่หลุด นะผมผมสมใส่ไปเลยสองอัน น้ำหนักก็เพิ่มขึ้น เออ บริเวณตูดเมาส์เนี่ยมันจะมันจะเพิ่มขึ้น ก็ทำให้เมาส์รู้สึกแบบว่ามีน้ำหนักมากขึ้น หรือใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ หรือว่าใส่อันเดียวก็ได้ ทีนี้ครับ สำหรับคนที่ถนัดมือซ้าย คุณประกอบล่าง ปีก ฝั่งนี้ ปุ๊บเข้าไป นะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ ก็เป็นทรงนี้ไป มันก็จะได้เมาส์ที่เหมาะสำหรับ หรือว่าถนัด ใครที่ถนัดมือซ้ายก็จะเป็นทรงนี้ นะครับ หรือ ไม่เอาปีกแม่งเลย เอาเป็นเมาส์แบบเรียวๆเลย นี่ทรงเพียวๆ ก็จะเป็น feeling นี้ หรือถ้าเกิดใครอาการหนักสุดเลย นะครับ อยากบินบินได้ ก็ว่ากันไป ปีกซ้ายและ ปีกขวาแบบนี้ เห็นไหม มันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งก็แล้วแต่คนชอบ แล้วแต่คนถนัด บางคนก็ชอบแบบนี้ นี่เห็นไหมฮะประมาณนี้แหละ อืมรู้เรื่องเนาะเรื่องปีกนะครับเรื่อง accessory ที่แถมมาให้ก็มีเท่านี้ แล้วด้านล่างของตัวเมาส์ที่บอกว่า base นะครับ material ที่ใช้ตรงนี้เขาเป็นอลูมิเนียม นะเลเซอร์เป็น Avago Laser Sensor นะครับ ได้สูงสุดเลยนะ แปดพันสองร้อย ดี พี ไอ แปดพันสองร้อย ดี พี ไอ นะครับและ mouse feet จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็น mouse feet เหมือนกันแต่มันจะเป็น mouse feet ที่อยู่บนปีกซ้ายและปีกขวาที่ติดเข้าไปนั่นเอง นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวที่ไม่มีปีกอ่ะมันจะไม่มี mouse feet เขาทำออกมาเพื่ออะไรรู้ไหมครับ เวลาที่เราวางอย่างเงี้ยสมมุตินะ เราวางอย่างนี้ใช่ไหมน้ำหนักของนิ้วโป้งอาจจะไปตกอยู่ที่ปีก และถ้าเกิดว่ามันไม่มี mouse feet มาให้ที่ปีกด้วยเนี่ย เวลาที่เราเลื่อนเมาส์ไปตำแหน่งบางบางจังหวะนะที่แบบโยกและเมาส์เอียงอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้มันมีการ ติดขัดเพราะฉะนั้น G-Skill ใส่ mouse feet มาให้นะครับสำหรับปีกทางด้านซ้ายและด้านขวาเวลาใช้งานมัน แล้วเรื่องของสายนะครับอันนี้จะเป็นสาย braid หรือว่าเป็นอ่า braid cable เป็นสายถักสีดำความยาวเนี่ย ยี่สิบไม่ใช่ยี่สิบ สองร้อยเซนนะครับก็คือสองเมตร นะครับสองเมตรนี่เป็นความยาวมาตรฐานของสายพวกเมาส์หรือว่าคีย์บอร์ดอยู่แล้วเมตรแปดสิบ สองเมตรนะครับจะอยู่ประมาณนี้แต่ตัวนี้สองเมตรแล้วก็ตัวสายก็ สายถักครับ มันแบบ มันยืดหยุ่นได้อยู่แล้วมันไม่ค่อยหักไม่ค่อยพับไม่ค่อยงอหรอกนะแล้วก็ผ่านหัว ยู เอส บี เพียงหัวเดียวเท่านั้น อันนี้จะเป็น Gold Jack ด้วยนะครับ Gold Plate ใช้เพียงหัวเดียวเสียบปุ๊บติดปั๊บแล้วคุณก็ไปลงซอฟต์แวร์เอง นะครับดาวน์โหลดได้ที่หน้าเว็บ G-Skill จะปรับสีปรับค่า polling rate อะไรก็ได้ซึ่ง polling rate เนี่ยได้ หนึ่งพัน เฮิรตซ์นะครับสูงสุด แล้วก็สวิตช์อันนี้จะเป็น Omron สวิตช์นะครับทั้งคลิกซ้ายและคลิกขวา feeling จะไม่ลึกมาก ตึกๆเห็นไหมฮะกิ๊กกิ๊ก นะได้ยินนะครับกิ๊กกิ๊กยี่สิบล้านครั้งกดไปเถอะ นะอ่ะเรื่องของราคา แว่วๆมาว่าน่าจะอยู่ประมาณแค่ สองพัน กว่าบาทเท่านั้น นะครับ สองพัน กว่าบาทอาจจะเป็น สองพัน กลางๆหรือ สองพัน ปลายไม่ไม่น่าจะข้าม สามพัน เท่าที่คุยกันมานะครับก็ตามนี้ฮะเป็นอีกหนึ่งงานคุณภาพนะครับ G-Skill โด่งดังในเรื่องของแรมมาแล้วลองดูซิ G-Skill นะครับจะแจ่มขนาดไหนในเรื่องของ Gaming Gear นะแล้วเดี๋ยวมีอีกหนึ่ง Product นะครับก็คือเป็นคีย์บอร์ด Gaming จาก G-Skill เหมือนกันรอดูว่าจะเป็นตัวไหนแล้วก็รอดูด้วยเหมือนกันว่าจะเข้ามาขายเข้ามาจำหน่ายในบ้านเราเมื่อไหร่ นะครับน่าจะมีอะไรที่แบบเพิ่มเติมกันสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับอุปกรณ์ Gaming Gear ในบ้านเราซึ่ง ทุกวันนี้ก็มีให้เลือกใช้กันเยอะมากมายหลายแบรนด์อยู่แล้วนะครับหลายยี่ห้อพูดแบบภาษาไทยเลย นะฮะถ้าเกิดเข้ามาอีกเรื่อยๆเข้ามาอีกเรื่อยๆเนี่ยผมมองว่าสนุก นะครับถ้าเกิดแบรนด์ไหนหรือว่า ยี่ห้อไหนนะครับพัฒนาน้อยลงหรือว่าคุณภาพไม่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแบรนด์ใหม่ๆที่เขาเกิดขึ้นมาใหม่ เขาก็จะมาแย่งตลาดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเป็นเรื่องปกติครับเป็นอย่างนี้มาตลอดนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับ G-Skill Gaming Gear วันนี้ขอบคุณ G-Skill ด้วยนะครับขอบคุณ ไอ สาม Distribution ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าครับที่ support พวกเราขอบคุณจากใจจริง ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับเราจะพยายามทำออกมาเรื่อยๆฮะอย่ารีบครับอย่าเร่งทำออกมาเรื่อยๆนะฮะงานมันจะได้ออกมาแบบเหมือนกับว่ายังไงอ่ะมันจะได้แบบดูดีมีคุณภาพหน่อยนะครับพยายามจะไม่รีบพยายามจะไม่เร่งจะลองก่อนจะใช้ก่อนอะไรเงี้ยถ้าเจออะไรเด็ดๆพิเศษพิเศษแล้วก็จะแบบเอามาคั่นรายการเอามาคั่นช่วงเวลาหน่อยเฮ้ยของใหม่ว่ะเฮ้ยของเทรนด์ว่ะจัดไปสุดท้ายนี้ครับขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน ThxCom สวัสดีครับ